สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับครูตุ้ยและครูพึ่งอีกครั้งนะคะ วันนี้มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานวันนี้นะคะ เรื่องสุขสันต์วันเกิดฮิปโปเฮอร์บี้นะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะครูพึ่ง
เด็กๆ คะ วันเกิดแสดงว่าจะต้องมีเค้กใช่ไหมคะเด็กๆ เค้กจะเล็กหรือใหญ่ และจะน่าทานขนาดไหน มีตัวละครเป็นใครบ้าง เด็กๆ อยากดูแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง สุขสันต์วันเกิดนะฮิปโปเฮอร์บี้ วันนี้เป็นวันเกิดของฮิปโปเฮอร์บี้
พวกเราไปทำขนมเค้กให้เฮอร์บี้กันเถอะ
เอาสิ ทำเค้กก้อนใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ เค้กก้อนใหญ่แสนอร่อย
ว่าแต่ เราจะทำเค้กยังไงล่ะ ฉันทำเค้กไม่เป็นนะ
ฉันก็ทำเค้กไม่เป็นเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรหรอก นี่ไง เรามีตำราทำอาหาร เราเปิดตำราทำเค้กกันก็ได้
ก่อนอื่น เราต้องมีเนยกับน้ำตาลก่อนนะ
แต่เราไม่มีเนยกับน้ำตาลเลย อ้อ แต่เรามีเนยแข็งกับเกลือนะ
แล้วก็ต้องมีแป้งกับไข่ด้วย
เราไม่มีแป้งกับไข่เลย
เอ๊ะ แต่เรามีนมกับมะเขือเทศนี่นา
แล้วทั้งหมดก็ช่วยกันทำเค้ก เริ่มจากผสมเนยแข็งกับเกลือ เติมนมและมะเขือเทศลงไปด้วย จากนั้นก็นำส่วนผสมที่ได้เข้าเตาอบ ในที่สุดก็ได้เค้ก แต่เป็นเค้กที่มีกลิ่นพิลึกและหน้าตาประหลาด
พวกเรารีบเอาเค้กไปให้เฮอร์บี้กันเถอะ เขาต้องชอบมากแน่ๆเลย
พวกเขาช่วยกันจัดเค้กลงในตะกร้า และพากันเดินไปบ้านของฮิปโปเฮอร์บี้
สุขสันต์วันเกิดจ้า
ฮิปโปเฮอร์บี้
ฮิปโปเฮอร์บี้ นี่จ้ะ เค้กแสนอร่อยของเธอ
โอ๊ย
หมีโบโบ้สะดุดก้อนหิน ทำเค้กกระเด็นออกจากตะกร้า ตกลงไปในบ่อน้ำ
โธ่ เค้กแสนอร่อยของเรา
เฮ้ย เค้กสุดสวยแสนอร่อยก้อนใหญ่ของเรา
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็ทำเค้กให้ฉันเหมือนกัน นี่ไงจ๊ะ มาเร็ว มากินกันเถอะ
โอ้โห อร่อยจังเลย
อร่อยสุดๆเลย
ใช่ใช่ใช่อร่อยจริงๆด้วย ฉันว่าอร่อยเท่ากับเค้กที่เราทำให้กับเฮอร์บี้เลยนะ พวกเธอว่าจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ อร่อยสุดๆเลย
นั้นเดี๋ยววันหลังนะเรามาทำให้เธอใหม่นะเฮอร์บี้ วันนี้พวกเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
นิทานจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เค้กน่าทานไหมคะ น่าทานใช่ไหมล่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจกัน จะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้นะคะ
และที่สำคัญนะคะเด็กๆ เราควรมีน้ำใจแบ่งปันกันด้วยค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้ ครูตุ้ยครูพึ่งนะคะ จะหานิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังกันอีกนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.